สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอยกับ All New Isuzu mu-X รุ่นปี 2025 ซึ่งกลับมาพร้อมการปรับโฉมใหม่ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะเทคโนโลยี ภายในไปจนถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครันเรียกได้ว่าใครกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานแบบรอบด้านคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับ Isuzu mu-X 2025 มาในรูปแบบที่ดูทันสมัยมากขึ้นผสานความแข็งแกร่ง และความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันได้อย่าง ลงตัวด้านหน้าถูกออกแบบด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ ที่มีลวดลายแบบ winglet พร้อมไฟหน้า Bi-LED Projector ที่ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเส้นสายของตัวรถดูเฉียบคมมีความโฉบเฉี่ยว ไม่แพ้ SUV ระดับพรีเมียมเลยครับ ไฟท้ายแบบ LED Signature Light ก็ถูกดีไซน์ให้ดูทันสมัย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและอัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ ก็ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และในรุ่นสูงสุด ยังมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟที่สามารถเปิดรับลมชมวิวเพิ่มบรรยากาศความพรีเมียมให้กับทุกการเดินทาง ถัดมาที่ขุมพลังของเจ้า mu-X คันนี้ครับ Isuzu ยังคงความโดดเด่น ด้านเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งพละกำลัง และความประหยัดน้ำมันโดยรุ่นปี 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร BE Blue Power Gen 2 ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิดมหาศาลและที่ 450 นิวตันเมตร ซึ่งตอบสนองได้ดีเยี่ยมทั้งในเมือง และนอกเมือง หรือจะเป็นทางชันทางลุยๆ ก็เอาอยู่ทั้งหมด ด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อ Terrain Command ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ง่ายๆ เพียงแค่หมุนสวิตช์ไม่ว่าจะเป็นโหมด 2H 4H หรือ 4L ก็เลือกได้ตามสภาพถนนเหมาะสำหรับสายเดินทางไกล หรือคนที่ต้องขับรถในพื้นที่ทุรกันดารบ่อยๆ เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ mu-X 2025 ก็จะพบกับความกว้างขวาง และหรูหราที่ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นวัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งแบบ Zero Gravity ถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระของผู้โดยสารได้ดีเยี่ยมลดความเมื่อยล้าเวลานั่งเดินทางไกล โดยเฉพาะเบาะคนขับที่ปรับได้ 8 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศในเบาะเพิ่มความสบายตลอดการขับขี่ แถมยังมีเบาะนั่งแถวที่ 2 และ 3 ที่สามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระเรียกได้ว่าใช้งานได้ทั้งเป็นรถครอบครัว และรถเดินทางเลยครับ ด้านเทคโนโลยีใน mu-X ปีนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครมาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัส ขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหล มีระบบเสียงรอบทิศทางจาก Dynamic Surround Sound ที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล ขนาด 7 นิ้วที่สามารถปรับแต่งข้อมูลให้เหมาะสมกับผู้ขับระบบแอร์แยกโซนอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์ครบทุกแถว ทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกเย็นสบายเท่ากันหมด ไม่ต้องกังวลเลยว่าใครจะร้อนหรือเย็น กินไป ในเรื่องความปลอดภัย Isuzu mu-X 2025 ก็จัดเต็มเหมือนเช่นเคยครับ รุ่นนี้มาพร้อมระบบ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System ซึ่งเป็นระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดรถหรือถอยหลังได้ง่ายยอและปลอดภัยยิ่งขึ้น ทั้งยังมีระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบช่วยลงทางลาดชัน HDC ที่ทำงานอย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน สำหรับราคาจำหน่ายของ Isuzu mu-X 2025 นั้น ก็ถือว่าแข่งขันได้ในตลาด SUV อย่างดีเยี่ยม โดยรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่แต่ราว 1.6 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับออปชั่นและเทคโนโลยีที่ให้มาต้องบอกว่าคุ้มค่ามากครับ เพราะเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ในระดับเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero Sport หรือ Ford Everest แล้ว mu-X ก็ยังคงได้เปรียบในเรื่องของความทนทานการดูแลรักษาง่ายค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูง และแน่นอนความประหยัดน้ำมัน ที่เป็นจุดแข็งของ Isuzu มาโดยตลอด พูดถึง Fortuner นิดหนึ่งครับ รุ่นนั้นแม้จะมีความสปอร์ตและภาพลักษณ์แบรนด์ที่แข็งแรงแต่ก็ยังมีเสียงบ่นเรื่องความแข็งของช่วงล่างอยู่บ้าง ขณะที่ mu-X เน้นความนุ่มนวลในการรับโดยสารมากกว่า หรือถ้าไปเทียบกับ Pajero Sport ก็จะพบว่า mu-X ดูมีความลงตัวด้านเทคโนโลยีมากกว่า และความเงียบภายในห้องโดยสารก็ถือว่าดีกว่าเช่นกันส่วน Ford Everest แน่นอนครับว่าอัดแน่น ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยแต่ราคาก็สูงตามไปด้วยทำให้ mu-X กลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสุด ในกลุ่มนี้สำหรับหลายคนที่มองหาความครบเครื่องในราคาที่จับต้องได้ สรุปแล้วครับสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสำหรับครอบครัวการเดินทางไกล หรือแม้แต่การลุยในเส้นทางยากๆ Isuzu mu-X ปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด ในเวลานี้ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่หรูหราเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และประหยัดพร้อมเทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วน ทั้งหมดนี้ในราคาที่ไม่เวอร์เกินไปเป็นรถที่พร้อมพาคุณ และครอบครัวไปทุกจุดหมายได้อย่างมั่นใจ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเห็นภาพ และตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะมารีวิวให้ดูกันอีกในอนาคตสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ